สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเล่นเกม Mahjong Ways สองค่ะ เกมนี้นะคะเป็นเกมยอดฮิตของทาง พี จี เลย เราเคยเล่นไว้ทั้งภาคหนึ่งและภาคสองแล้วนะคะ สามารถไปย้อนดูกันได้เลย โอเคค่ะ อ่าวันนี้เราจะมีทุนที่ หนึ่งพัน เราจะเล่นรอบละห้าสิบละกัน
可以看到你的牌了哦。
เดี๋ยว อีกตัวเราก็จะได้หมุนฟรีเลยนะคะ เฮ้ย เปิดมาได้เลยเหรอ อ๋อ เสียใจอ่ะ นึกว่าจะได้ซะแล้ว เกมนี้เป็นเกมยอดฮิตจากทาง พี จี เลยนะคะ หลายๆคนชอบเล่นกันมาก แล้วเราอ่ะรีวิวไว้แล้วนะคะ ทั้งภาคหนึ่งและภาคสองมีสองภาค สามารถไปกดย้อนดูในช่องเราได้เลย อืม
三筒，
โอเค
全
เปิดมาก็โอเคอยู่นะ
五条，
โอ้ อืม ขออนุญาตกดข้ามเลยนะคะ ไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้ ว้าว อืม ตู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  ไปเรื่อยๆค่ะ ไปต่อไปเรื่อยๆ เฮ้ย ขอตัวหนึ่ง อีกตัวเดียว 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 yes โอเคค่ะ เราได้หมุนฟรีนะคะ ถ้าได้ตัวจีนสามตัวเราจะได้หมุนฟรีสิบครั้ง ไปค่ะ ไปเลย อัตโนมัติ auto auto วันนี้เราจะได้เท่าไหร่ อ๋อ ทาง พี จี มีเกมใหม่ขึ้นมานะคะ คือเกม Fortune Snake สามารถไปดูได้ เรารีวิวเกมนี้ไว้แล้วในช่องนะคะเกมใหม่ของปีนี้เลย
二条，
เป็นเกมใหม่ของทาง พี จี แล้วก็เป็นเกมใหม่เกมแรกของปีนี้เลย ภาพคล้ายๆ Fortune Dragon ที่เราเคยเล่นไว้เลยค่ะ ภาพคล้ายๆกัน
五条，二条，
ทำภาพออกมาโอเคเลยนะ สวยอยู่ เหลืออีกห้าครั้งค่ะ เย้ ไปเรื่อยๆ ไปต่อ ไปต่อ อืม เหลืออีกสามครั้ง อืม โอเคค่ะ ทั้งหมดนะคะที่เราได้ก็คือ เจ็ดร้อย ไม่ค่อยคุ้มเลยแฮะ เราหมุนเองได้คุ้มกว่าปะ ไปเรื่อยๆค่ะ คลิปนี้น่าจะนานหน่อย เพราะเราจะเล่นเรื่อยๆ ให้ได้ทุนเยอะๆเนาะ
五条，全中。
อืม เอ้ย ได้อยู่นะ สวยอยู่ค่ะ สวยอยู่ ได้ทีละนิดแต่ก็ถือว่าได้เนาะ
五条，
ถือว่ายังได้ ถือว่ายังได้ ได้ทีละหลักร้อย แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้อะ ดีกว่าศูนย์ อืม สามารถกดคอมเมนต์ กดติดตาม กดคุยกันได้นะคะ อยากให้เรารีวิวเกมไหนสามารถบอกได้เลย เดี๋ยวเราเล่นให้ดู ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตาม Facebook ของเราด้วยทางเพจสามารถทักไปคุยหรือสอบถามได้ที่ Facebook ใต้ช่องของเรานะคะ ขายของระหว่างนี้ <laughs> อืม
东园一点红。
ช่วงนี้เกมใหม่ของ พี จี ยังไม่ค่อยมา แต่ก็อยากเล่นเกมใหม่ๆบ้างเหมือนกัน อืม โอ้ ได้สวยอยู่นะ
五条。
อืม ได้มาอยู่พันสี่ค่ะ เราจะไปยาวๆเลย ช่วงนี้อากาศหนาวอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน อุ้ย ได้ไหมอ่ะ โอเค เราได้ผลฟรีอีกแล้วค่ะ กำลังจะบอกให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันเลย
一点红。
เนี่ยความหวังดีมันทำให้เราโชคช่วยนะคะ <laughs> ไปเรื่อยๆค่ะ เรื่อยๆเลย ออโต้ยาวๆ บ้านใครอากาศหนาวอ่ะ เม้นคุยกันได้นะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นมาก ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ถ้าไม่มีอะไรทำสามารถกดดูช่องหรือมาดูคลิปอื่นๆของเราได้เลยนะ ในช่องของเรา ช่วงนี้ลงช้านะคะ พอดีไม่สบายแล้วก็ติดปีใหม่เนาะ ขอโทษด้วยค่ะทุกคน อืม โอเคค่ะ ไปต่อเลยอีกห้าครั้ง เออเราจะพยายามสำหรับใครที่เพิ่งติดตามหรือเพิ่งมาดูคลิปนะคะ เราจะพยายามลงคลิปให้มันถี่ๆแล้วก็เรื่อยๆมากขึ้นค่ะ ทุกคนจะได้มีเกมให้ดูเล่นหรือให้นั่งดูกันว่าแบบเออเป็นยังไงบ้าง มีเกมอะไรบ้างอะไรแบบนี้ อ่าเหลืออีกสองครั้งค่ะ อืม ขออนุญาตกดข้ามเลยได้มารอบนี้ได้มาเก้าร้อยโอเค ไปต่อเดียวจากทุน หนึ่งพันของเราเราได้มาหกพันสองแล้ว ถือว่าโอเคนะ ได้มาสามเท่าเลย เอ้ยหกเท่าเลย ไปเรื่อยๆค่ะ เราจะไปกันเรื่อยๆเนาะ เผื่อได้มาสัก หก เอ้ยห้าหลักเนาะ เผื่อได้มา <laughs> เราต้องหวังสูงเข้าไว้ เราต้องโลภค่ะ เล่นอะไรพวกนี้ อายุต่ำกว่าสิบแปดคนได้ราคาแนะนำนะคะ อย่าลืมปรึกษาผู้ปกครองหรืออย่าเล่นเองล่ะ อย่าขโมยตังค์พ่อแม่มาเล่นกันนะเด็กๆ
东园一点红。五条。
ไปเรื่อยๆค่ะ เราจะกดกันไปเรื่อยๆ อืม เฮ้ย ขออีกตัวไหม ขออีกตัว ขออีกตัวได้หมุนฟรีอีกสักรอบ อ๋อ เสียใจจัง ไปต่อ ขอสวดมนต์ขอพรอ้อนวอนอีกสักที ไป อืม อืม โอ้
八万，
อย่า ไปต่อ ไปต่อ ขาดอีกตัวเดียว เสียดายอะ ขาดอีกตัวเดียวเอง โอเค หมุนต่อไป ขาดอีกตัวหนึ่ง ไอ้ ไปต่อค่ะ อืม เอ๊ะ ทำไมเงียบอย่างเงี้ย เงียบเหงา เหงาหงอยเศร้าสร้อย ว้าว คูณ คูณห้า โอ้ เฮ้ย มันโอเคนะ มันได้เรื่อยๆ คือมันไม่บึ้มบ้ามแบบระเบิดแจ็คพอตแตก แต่มันคือมันได้เรื่อยๆอะ คือมันเล่นแบบได้เรื่อยๆเลย <sighs> ลุ้นลุ้นลุ้นนึกว่าจะได้ เห็นไหมคะ มันคือมันไม่ได้บึ้มบ้ามแบบแจ็คพอตแตก ได้ทีละแบบเป็นหมื่นแต่คือมันได้เรื่อยๆอะ เรื่อยๆ ไม่เวอร์ ถือว่าโอเคอยู่นะ ได้ตังค่าขนม ค่าข้าว ค่าโทรศัพท์ อะไรพวกนี้
东园一点红，
ไปต่อ ไปต่อ
八万，
อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะได้อีกสักแป๊บหนึ่ง
二条，东园一点红，
โอ้ ย คือเกมนี้ได้เรื่อยๆนะคะ ถึงว่าทำไมเป็นเกมฮิตของทาง พี จี คือมัน
五条，二条，
ได้เรื่อยๆ ไม่ได้ได้เยอะว้าวจนน่ากลัวหรือแตกเกินไปอะไรเงี้ย ถือว่าได้โอเคอยู่ จะหมื่นแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะปั้นขึ้นหมื่นแล้วจากยอดหนึ่งพัน โอ้
二条，
โอ้ ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว คุณไหม คุณไหม
东园一点红，
เราลุ้นค่ะว่าเราจะได้ถึงหมื่นไหม
五条，
คิดว่าน่าจะได้นะ เพราะมันได้เรื่อยๆเลยอะ
二条，
ทีละห้าร้อย ทีละสามร้อย เนี่ย อื ม
五条，
两倍，红中，
ถ้าเราได้ตัวสีทองมาเราก็ได้คนเพิ่มด้วยนะ
东园一点红，
ตัววายอะ เก้าพันแล้ว เห็นไหม เฮ้ย
两倍，
ใครว่า
二条，
โอ้ นี่ไง ได้อีกแล้วค่ะ ไปต่อ เนี่ยจะถึงหมื่นละค่ะ ทุกคน โอเคนะ ไม่ได้แย่
东园一点红，
ไม่ได้เวอร์
全中，
อืม
八万，
ยังไงก็ยังเป็นเกมยอดฮิตตลอดกาลเลยค่ะ
五条，
โอเคค่ะเราปั้นได้ถึง
东园一点红，
หลักหมื่นแล้ว อุ้ย ได้รางวัลก้อนโต โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยว
五条，
อ้าว
两倍
กลับหมุนเล่นยังได้ต่อ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพอกันเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิกกันดีกว่า แล้วก็ อืม ฝากกดติดตามกดไลค์
东园一点红。
กด ซับสไครบ์ แล้วก็ใต้คลิปของเรานะคะ เฮ้ย ได้เรื่อยๆเลยแฮะ โอเคค่ะ ใต้คลิปของเราจะมีช่องทางการติดตามก็คือ Facebook สามารถกดติดตามของเราได้นะคะ สามารถคอมเมนต์หรือคุยกับเราได้ตลอดเลย อยากให้ลงคลิปอะไรสามารถบอกได้เลยนะ แล้วก็เกมใหม่เราเพิ่งลงไปสามารถเข้าไปดูในช่องมีเกมอื่นๆให้ดูเยอะแยะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเกมใหม่ๆนะคะบ๊ายบายค่ะ
包的让我吃一个嘛。